สวัสดีครับ เราจะมาจัดอันดับ ฆาตกร ที่ได้รับความนิยมกันมากที่สุด มี ห้า ตัวด้วยกัน เราจะมาดูกันนะครับว่าทั้งหมดนี้ ใครจะเป็นที่หนึ่งของรายการนี้ อันดับที่ ห้า ก่อนเลยนะครับ Scream หวีด หรือ หรือชื่อไทยว่า หวีดสุดขีดนะครับ อาวุธของเขาก็คือ มีดปอกผลไม้นั่นเอง แต่ว่า ภาพยนตร์เรื่องนี้ นานมากแล้วที่ยังไม่มีภาคใหม่ออกมา อันดับที่สี่นะครับ Texas Chainsaw หรือว่าสิงหาต้องสับ โดย โดยเรื่องนี้มีฉายมาแล้วในปี พันเก้าร้อย เจ็ดสิบ เจ็ดสิบสี่ นะครับ เป็น เป็น ถือว่าเป็นตำนานมาเลย เพราะว่า คนถือเลื่อยนี่มีคนเดียวครับ ก็คือเจส เชนซอนั่นเอง อาวุธคู่ คู่ใจของเขาก็คือเลื่อยไฟฟ้า อันดับที่สามนะครับ เฟรดดี้ ครูเกอร์ จากเรื่อง Nightmare หรือว่านิ้วเขมือบ ล่าสุดเนี่ย เฟรดดี้ได้ทำภาค ภาคใหม่มานะครับ แต่ว่า เหมือนว่าเป็น เป็นการย้อน ย้อนให้ดูว่าประวัติของเขาเป็นยังไง ทำไมถึงมาเป็นอย่างนี้ได้ อันดับที่สองนะครับ เจสัน วอร์ฮี ทุกคนก็คงจะคุ้นหน้าเขาดีครับ ใครๆก็รู้ครับว่าเขาคือเจสัน เพราะว่ามา เขามาจากเรื่อง Friday Night หรือฝันหวาน เขาจะมาทุกวันที่ศุกร์สิบสามนะครับ แต่คงไม่พ้น อันดับหนึ่งของเรานะครับ ไมเคิล เมเยอร์ จากเรื่อง ฮาโลวีน หรือว่ามรดก วันฮาโลวีน ฮฤโหด โดยเขานี่ถือว่าเป็นคอนเซปต์เลยครับ ถูกโหวตมาเป็นอันดับหนึ่ง เพราะว่า อีกไม่กี่วันนะครับ ก็จะถึงวันฮาโลวีนแล้ว จึงถูกโหวตให้เป็นอันดับหนึ่งนั่นเอง ขอขอบคุณท่านผู้ ท่านผู้ชมทุกคนนะครับ ที่รับชม ติดตามพวกเราได้ที่ YouTube เจ อาร์ Channel หรือว่า เจ อาร์ SiamU นะครับ ขอขอบคุณจริงๆครับ สวัสดีครับ